ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของเงินบำนาญชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาพูดคุยกันต่อนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับว่าวันนี้เนี่ยผู้ประกันตนในมาตรา 33 เนี่ยได้ส่งเงินสมทบมาแล้ว 15 ปีแล้วลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 นะครับแล้วมาสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เนี่ยจะได้รับเงินบำนาญไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้รับหรือไม่และได้รับในอัตราเท่าไหร่นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อเราอายุครบ 55 ปีนะครับจะยังคงได้รับเงินบำนาญเหมือนเดิมแต่จุดสำคัญก็คือถ้าเราเนี่ยลาออกจากผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้วมาสมัครเป็น ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 การคิดฐานเงินเดือนขั้นต่ำเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับโดยจากเดิมเนี่ยในมาตรา 33 ฐานเงินเดือนขั้นต่ำสูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับจะเหลือเพียงเดือนละ 4,800 บาท และถ้าเปลี่ยนมาเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ก็หมายความว่าเวลาคำนวณเงินชราภาพเนี่ยก็จะคิดจากฐานเงินเดือนที่น้อยลงตามไปด้วยทันทีนะครับยกตัวอย่างเช่น A เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ส่งเงินมาแล้วเนี่ย15 ปีแล้วก็ลาออกนะครับถ้าคำนวณเงินบำนาญที่จะได้รับต่อเดือนก็คือเอาฐาน 15,000 บาทคูณ 20% นะครับ A ก็จะได้รับเงินบำนาญ 3,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้า A เนี่ยลาออกจากมาตรา 33 มาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วส่งเงินเข้าประกันสังคมต่ออีก 5 ปีรวมเป็น 20 ปีนะครับก็จะได้รับเงินบำนาญเพียง 4,800 บาทคูณ 20% เท่ากับ 960 บาทต่อเดือนเท่านั้นเพราะต้องคำนวณจากฐานเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายโดยหากเป็นมาตรา 39 สูงสุดจะอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับทีนี้เนี่ยถ้าใครจะเปลี่ยนจากผู้ประกันตน มาตรา 33 มาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ต้อง ชั่งใจดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ยจะยอมได้รับเงินบำนาญที่น้อยลงเพื่อแลกสิทธิ์รักษาพยาบาลต่อหรือไม่ซึ่งถ้าใครมีบัตรทองหรือมีประกันสุขภาพอยู่แล้วก็อาจจะเลือกจบที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ก็ได้นะครับเพื่อจะได้รับเงินบำนาญที่มากกว่านะครับก็หมายความว่าพอเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ครบ 15 ปีแล้วเนี่ยจะได้เงินบำนาญชราภาพที่มากกว่านะครับแต่ว่าต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลบัตรทองหรือสิทธิ์อื่นๆแทน แต่ถ้าต้องการจะใช้สิทธิ์ประกันสังคมในการรักษาพยาบาลในสวัสดิการของประกันสังคมต่อเนี่ย นะครับแล้วมาสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เนี่ยก็ จะได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลต่อไปนะครับแต่ว่าเราจะได้รับเงินบำนาญที่น้อยลงนะครับตรงนี้เราก็ต้องมาพิจารณาเปรียบเทียบเอานะครับแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเลือกแบบใดนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ